สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดไลค์อิโมจิใน Facebook นะคะสำหรับใครที่มียอดไลค์ธรรมดาเยอะแล้วอยากได้ยอดไลค์อิโมจิเพิ่มเนาะก็สามารถใช้วิธีนี้ไปเพิ่มยอดกันได้เลยนะคะ เว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้ก็คือ km-social นั่นเอง เว็บไซต์นี้เราก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะรับรองว่าแอคไม่บินแน่นอนเนาะและยอดขึ้นไวมากๆเลยนะคะ วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะเนื่องจากเราได้สมัครสมาชิกไปแล้วเนาะก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อมาแบบนี้เลย ก็จะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ แล้ววันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดไลค์อีโมจิของ Facebook นะคะ ก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลย เสร็จแล้วนะคะก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการหาเป็นเพิ่มยอดไลค์อีโมจิกันได้เลยนะคะ ก็จะมีแบบของต่างชาตินะคะ แล้วก็ของคนไทยเนาะสามารถที่จะเลือกสรรตามความต้องการกันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะให้ทุกคนเลือกบริการที่เราต้องการกันได้เลย เราพิมพ์กดใจแบบนี้เลยนะ เสร็จแล้วนะคะให้ทุกคนกลับไป copy link นะคะโพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดกันได้เลยนะคะ แอคต้องเป็นแอคสาธารณะเท่านั้นเนาะ ถ้าไม่ใช่แอคสาธารณะนะคะ ก็ไปเปิดให้เป็นสาธารณะก่อนนะคะ ไม่งั้นยอดจะไม่ขึ้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนกลับมาเอาลิงก์มาวาง แล้วก็ใส่จำนวนที่เราต้องการนะคะ เราเอาแค่100ก็พอเนาะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ 2 ชั่วโมง 22 นาที จากนั้นให้กดสั่งซื้อได้เลยนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยนะ เอาละค่ะ เราจะพาทุกคนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดกดใจเราเป็นอย่างไรบ้างนะ ตอนนี้นะคะอยู่แค่1ใจ อยู่แค่1ไลค์เองเนาะขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ นี่นะคะ หลังจากที่เรารีมาแล้วนะคะ ยอดของเราก็กระโดดขึ้นมาเป็น 56 คนแล้วเนาะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเรากำลังดำเนินการให้อยู่นะคะ